สวัสดีครับ พบกับ L SSK อีกแล้วนะครับ ในเวลา 7 โมงเช้าแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่อง Work Pump ก่อนนะครับ ทำไมต้องมาคุยในเรื่อง Work Pump นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีประเด็นนิดนึงนะครับ ในการที่เราจะเอาไปใช้นะครับมีประเด็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผมก็ทำการนะครับ สมดุลพลังงานแล้วก็ใช้กฎข้อที่1นะครับ แล้วก็ได้ Work Pump มาก็คือ H2 ลบ H1 นะครับ อันนี้ทุกคนทำเป็นอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนทำเป็นอยู่แล้วครับ ถ้าติดตามตั้งแต่แรกๆนะครับ โอเค แต่โดยปกติเนี่ย คือ จะไม่ค่อยใช้นะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยใช้เนาะ ทีเนี้ยมันจะมีความสัมพันธ์ที่ชื่อว่า T ds นะครับ เท่ากับ dH ลบ V dP นะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ โอเค และ กระบวนการของตัวปั๊มใน Rankine Cycle นะครับ มันเป็นกระบวนการ reversible adiabatic นะครับ reversible ก็คือ S gen เท่ากับ0ใช่ไหมครับ adiabatic ก็คือ ไม่มีการ สูญเสียความร้อนหรือว่าถ่ายเทความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พจน์ของ TDS เนี่ยที่เป็น entropy เนี่ยก็ตัดทิ้งไปนะครับ ต่อมาเราก็จะได้ว่าเป็น dH นะครับ เท่ากับ V dP นะครับ ผมก็ใส่ integrate ทั้งสองฝั่งเนาะ เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้แคลคูลัสนะครับ โอเค ถ้าใครยังไม่รู้เนาะก็สามารถที่จะไปดูchannel ผมได้นะครับ นี่ขายของก่อนเลย โอเค กระบวนการที่ 1 ถึงกระบวนการที่ 2 ครับ อันนี้ก็1ถึง2เหมือนกัน ตรงนี้เราก็จะได้เป็น h 2ครับ ลบ h 1ตรงนี้เราจะได้เป็น v p 2ลบ p 1นั่นเองนะครับ โดยที่ เราจะสมมุติว่ามันเป็น incompressible นะครับ fluid โอเค นะครับ ก็คือเป็นของ ไหลที่มันอัดตัวไม่ได้เนาะ ก็เราคิดว่าเฮ้ยเป็นน้ำเนี่ย น้ำมันอัดตัวไม่ได้นะครับ ก็คือให้ ตัว specific volume นะครับ ที่ 1 กับ 2 เนี่ยมันเท่ากันไปเลยเนาะ โอเคนะครับ ตอนใช้เราก็ใช้ที่ 1 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เราก็จะใช้นะครับ ตรงนี้ก็เท่ากับ work pump ด้วยเนาะนะครับ ตัวที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้ครับ นี่ใช้บ่อยๆ ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้บ่อย โอเค ประมาณนี้ครับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ มาดูกันว่าเราจะไปคุยกันใน topic อะไรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ